ตามไปกันได้
โอเคได้ละ
เราเราเรา
อ่ะมาแล้ว
ไป ได้ไหม
อ่ะนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
เอามือจับหัว
หัวใจ
เอามือแตะไหล่
ใจ
เอามือจับเอวเอามือ อ่าเด็กๆจ๋า อ่าวันนี้มาเจอกับ teacher อะไร
สีชมพู
teacher ครูพิมพ์นะคะ วันนี้สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย หินดินทรายนะคะอ่ะคุณครู
ดี
ถูกต้องอ่ะพูดพร้อมกัน one two three หิน โอเค good อ่า
เป็น
นะคะ เมื่อกี้คุณครูจะขอถามเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆไปสำรวจอะไรไปเก็บอะไรมาลูก ไปเก็บอะไรวิเศษมาเก็บของวิเศษ ไปเก็บอะไรมาคะ
หินทราย
ถ้าหนูไม่ฟังคุณครูจะไม่คุยด้วยนะ
แต่ก้อน
เมื่อกี้เราไปเก็บของวิเศษอะไรมาคะ
แต่ก้อนหิน
ว้าว นี่คือก้อนหินวิเศษ ก้อนหินวิเศษเด็กๆเห็นไหม เป็นยังไงก้อนหินเป็นยังไงคะ
ก้อนหินเป็นแข็งแข็ง
เป็นแข็งแข็งสีอะไรลูก
สีดำ
สีอะไรคะ
สีขาว
สีดำ สีขาว มีหลายสีเลยใช่ไหม สีน้ำตาลก็มีเห็นไหมโอ้ก้อนหินเสียงดังกุ๊ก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 ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เรียกว่า ก้อนหิน โอเค น้องฟิวนั่งสวยๆลูกแล้วคุณครูจะเล่านิทานให้ฟัง เห็นไหม ต่อไป เราไปเก็บก้อนหินแล้วเราไปเก็บอะไรต่อนะคะ
ดินทราย
ดินทราย ดินทรายสีอะไรลูก
ดินทรายสีขาว
สี สีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนๆใช่ไหมคะ เป็นเม็ดเล็กๆ เด็กๆเห็นไหมลูก เห็น โอเค นี่ไง เดี๋ยวคุณครูจะให้ดู แล้วสุดท้ายก็จะเป็นอะไรที่เราไปเก็บ
ดินทรายดำ
อะไรคะ
ดินทรายดำ
ไม่ใช่ดินทรายดำนี่เรียกว่า ดิน
ดินดำ
ดิน
ดิน
อ่า ดินสีอะไรคะ
ดินดำ
ดินสีดำกู้
มองไม่เห็น
อ่านี่ไงคะ
ว้าว
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูพี่ฟองอาเชิญนั่งลง เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูทีละคนโอเค ส่งต่อหินดินทรายนะคะ อ่า เดี๋ยวเริ่มจากก้อนหินคุณครูจะให้เด็กๆสำรวจก้อนหินก่อน ดูซิว่าจับดูซิก้อนหินเป็นยังไง กัดกินได้ไหม เหมือนลูกอมไหม
ไม่เหมือน
เออเดี๋ยวจะให้ดูโอเค อ่าติวเตอร์ อ่าขอบคุณเก็บขาเข้าไปก่อนครับ ขอบคุณครับ bye ด้วย โอเค อ่า ว้าว กูด ส่งต่อ อ้าว ต่อไป อ่า ดิน ขอบคุณค่ะ อ่า ดูด้วย สำรวจดูด้วย สำรวจดูด้วย ส่งไป ส่งไป
เอาไปได้ได้ได้
อ่ะยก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 อุ้ยมีเสียงด้วย มีเสียงด้วย น้องฟิวส่งไปต่อค่ะ อ่าครับ โอ้ ดิน อ่าเนาะ จับดูได้ จับดูได้ อุ้ย มีเสียงป๊อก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  โอเค ส่งต่อค่ะ ดินเป็นยังไงนะ
ดิน
อ่า น้องปี
เหนียวเหนียว
อ่า ดินเหนียวเหนียว ดินเหนียวเหนียว โอเค
นิ้วที่มันเหมือนลอยมาก
อืม มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย เออ น้องฟิวดูซ้ายด้วย ขอบคุณค่ะ โอเค good
ตามันนิ่ม
ทรายเป็นยังไงทรายนิ่มๆใช่ไหม อืม
นี่เหมือนทะเลเลย
เหมือนทะเลเลย
แล้วเปลี่ยนใหม่ด้วยเปลี่ยน
อ่า
แต่เปลี่ยนไอ้มาวินกับปลาเหนียวเหนียว
ใช่มีเสียงเห็นไหมหินมีเสียง โอเค เอาส่งต่อ นิชาหลุดดินหลุด
เหนียวเหนียว
อืม
เหมือนทะเลเลย
ดินดินมีเสียงไหมคะ เวลาเอามา เวลาเอามาตีกันได้มีเสียงดินไหม
เอาไปหนึ่งมา
ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
เสียงเสียง
ทำเบาๆอย่าหกลูก เห็นไหมหกแล้วนะ เก็บดินขึ้นมาด้วยค่ะ เก็บดินวิเศษขึ้นมาด้วย
แต่ไม่ได้แตก
ว้า ว อ้าวคุณครูขอขอบคุณค่ะ โอเค
ไปไหม
มาแล้วนะ มีก้อนหินมาแล้ว น้องฟิวเมื่อไหร่จะส่งต่อคะ
เพื่อน
เพื่อน อ่ะ เพื่อนก็ส่งต่อเสร็จหรือยังคะ
ตา ยัง
อ่ะ
ส่งไปให้คุณตา
อ่ะ ส่งให้เพื่อนดูด้วย เพื่อนอยากดู จับดูได้ อืม
เหนียว
อ่า
เก่งอ่ะ
เก่งมากเลย
ดูค่ะ
อ่ะ ปิ้งปอง ไปนั่งลงไม่ปิ้งปองแล้วค่ะ ปิ้งปองเก็บไว้ก่อนค่ะ อ่ะ ถือซิกา ไม่เอา
เอายืน
แต่ยังไม่ถึงเวลาปิ้งปองแล้วค่ะ ดู อ้าว
ว่าเดียว
ส่งต่อแล้ว ส่งต่อแล้ว ส่งต่อ
ต้องไอ้บาดินนะ
เช็ดน้ำลายด้วยลูก น้ำลายหกแล้ว
ต้องไอ้บาดินนะ
ส่งให้พาคินก่อน ส่งให้พาคินก่อน คุณครูให้สำรวจไม่ได้ให้จับดินเยอะขนาดนั้น ขอบคุณครับ ว้าว คุณครูพิมพ์ก็สำรวจเหมือนกันนะ อู้ดินเป็นสีนี้นี่เอง มีอืม มีอะไรอยู่ในดิน มีไส้เดือน อืม ดินมาแล้ว อ่ะ ส่งต่อ
สองเออ
ส่งต่อ
จะมองนี่ไหม
นิ่มไหมคะ
นี่เรา
โอ้
จะไปใช่ไหม
โอเค อ่ะส่งต่อให้มาว
เรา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 ไปิเก็บพายุเรามากันใช่ไหม
น ส่งต่อให้น้อง นั่งลงค่ะอย่าเพิ่งไปล้างมือเดี๋ยวคุณครูให้ไปล้างมือ
ใช่ไหม เปิดละ
นั่งเฉยๆก่อน
ตังกล้วยนะ
จะฟังนิทานไหม
เอาคืนไอ้หนึ่ง
จะฟังนิทานไหม
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไปหรอแม่ กล้วยนะ
ว้าว ดูครบหมดหรือยังลูก
เอาแล้ว
สังเกตหมดหรือยังคะ หมดแล้ว ก้อนหินจะเป็นยังไงนะที่เด็กๆดู
แข็งแข็ง
จะเป็นแข็งๆ เวลาเอามาตีกันมีเสียงไหม
พี่เสียง
มีเสียงยังไง ไหนฟังเสียงสิ
ฮัลโหล
เออ ก้อนหิน อ่ะ แล้วก็ดิน ดินสีอะไรคะ สีน้ำตาล ดินมีอะไรอยู่ในดิน
มีใจเดียว
มีไส้เดือน มีมด มีปลวกอยู่ในดิน อาศัยอยู่ใต้ดิน ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรสุดท้าย สุดท้ายอะไรลูก
ดิน
น้องฟิว อะไรคะ
ดินได้
ดินทราย ดินทรายอยู่ที่ไหนลูก ใครเคยไปเที่ยวทะเลบ้าง อู้ ดินทรายอยู่ที่ทะเล ใช่ไหมคะ อ่ะ น้องฟิว sit down
ไปทะเลมา
น้องฟิว sit down ค่ะ ถ้าน้องฟิวไม่ฟังน้องฟิวออกจากห้องคุณครูพิมพ์ไปเลย
บาร์บี้ไปดู
อ่ะ โอเค เอาเก่งมาก อ่ะเสร็จแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว อ้าวนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
เติมแล้วค่ะ
เจ้าป่านะเจ้า
ชามพูมากไม่น่ารัก
เจ้าหูนะเจ้าหู
นักเรา มีหน้าที่
มีหน้าที่
ฟังคำสั่ง
ฟังคำสั่ง
ต้องตา
เจ้าป่านะเจ้าป่าจงมองมาที่คุณครู
นะต้องตา ให้คุณครู
โอเค คุณครูจะยกอันนี้ออกไป อันนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างๆ เอาไปไว้ข้างๆ เอาไปไว้ข้างๆ เอาไปไว้ข้างหลังก่อน จิ๊บจิ๊บอ่าเอาไว้ข้างหลังคุณครูพิมพ์
มีก็สองอัน
อ่า อ่า วันนี้คุณครูพิมพ์จะมา อืม ทำอะไรให้ดูเนี่ย
ปู
ว้าว อ่า
ปู
อ่า
ป้าป่า
เอาแกะออกก่อน
ปู
ชึบอ่า อ่ะ ก่อนที่คุณครูจะเล่านิทานให้ฟัง เด็กๆจ้า
จ๋า
อยากฟังนิทานไหมลูก
ค่ะ
อ่า นะคะ อ่ะ เด็กๆจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจริงเอ่ย ฟังแล้วนั่งตัวตรง ตรงหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย อ้าว วันนี้คุณครูพิมพ์จะมาเล่านิทานสนุกสนุกให้เด็กๆฟัง เด็กๆเห็นฉากประกอบนิทานไหมลูก เห็นไหมคะ
เฮ้
สวยไหมคะ
สวย
โอ้ มันมีอะไรเนี่ยเด็กๆสังเกตดูสิ
บ้าน
มีบ้าน
บ้าน
มีอะไรอีกคะ
บ้าน มาป่า
มีอะไรอีกคะ
มาป่า
อืม หินเหรอ
มาป่ามาป่ามาป่ามันเป็นเจ้า
มีอะไรมีบ้าน มีหมาป่า โอเค
มีป่าป่า
แล้วรู้รู้ไหมว่าเรื่องอะไรคุณครูพิมพ์จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังรู้หรือยัง รู้หรือยัง ยังไม่รู้ใช่ไหม
ครู คะ
อ่ะ วันนี้ค่ะ
คุณครูคะหนูเห็นปู่พาหนูไปดูตามห้อง
โอเค โอเคอ่ะ
คุณครู
เดี๋ยวเรามาฟังนิทานของคุณครูพิมพ์ก่อน
ครูค่ะหนูหนูหนูเห็นเพลงจาก
ถอยหลังไปแล้วอย่าพูดมาก
บันจะบันเจบันตะบัน
นะ ถ้าคนไหนเสียงดังคุณครูพิมพ์จะเอานิทานกลับไปไว้ที่บ้านเลย โอเคไหม ไม่เอาก็ตั้งใจฟังนะคะ
เย่เย่
วันนี้คุณครูพิมพ์จะมาเล่านิทานเรื่อง
อยู่อยู่อยู่เย่
ฟังนะฟังนะฟังนะ เรื่องบ้านของสัตว์ อ่า นิทานเรื่องบ้านของสัตว์นะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
เย้
นิทานเรื่องอะไรนะลูก บ้านของอะไรนะ
บ้าน
บ้านของสัตว์
แม่นอนค่ะ
อ่ะพูดพร้อมกัน บ้านของสัตว์
บ้านนอนค่ะ
อ่า โอเค พร้อมแล้วนะ จะเล่านิทานให้ฟังแล้วนะ
ว่า
อ่า มาแล้ว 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 กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ้านหลังหนึ่ง อยู่ที่ท้ายป่า นะคะ บ้านหลังนี้มีมดแดงอาศัยอยู่ แล้วก็มีเพื่อนของมัน ก็คือเจ้าปูน้อย ปูน้อยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับมดแดง แล้วก็มีสมาชิกอีกหนึ่งตัวก็คือ น้องหอย อ่า
น้องหอ ยนี่เหรอ
อ่ะสัตว์ทั้งสามตัวมีมดแดง
น้อง
มีเจ้าปูน้อย แล้วก็มีน้องหอย อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ อยู่ที่ท้ายป่า อ่ะ วันหนึ่ง
มีหมาป่า
เจ้ามดแดงบอกว่า อืม เจ้าปูน้อย เจ้าหอย พวกเราก็โตกันแล้วนะ แต่ว่าบ้านของเราหลังเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวข้าคิดว่าเราต้องออกไปสร้างบ้านของตัวเองได้แล้วนะ อ่า ฟังมดแดงพูดนะ เจ้าปูก็เลยบอกว่า อืม ปูน้อยก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องออกไปสร้างบ้านของเราเองแล้วแหละ เพราะว่าบ้านตัวนี้หลังเล็กเกินไป อ้าว เจ้าหอยก็บอกว่า โอเค โอเค ฉันเห็นด้วย ฉันเห็นด้วย งั้นเราไปสร้างบ้านดีกว่า อ่า นะคะ ทีนี้ อ่ะ มาที่ตรงนี้นะคะ บ้าน อันนี้คือบ้านของเจ้าปู เจ้าปู ขยันสร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้าน อู้ บ้านของฉันทำจากดินทราย สีน้ำตาล ว้าว เป็นปราสาททราย สวยมากเลย แต่ว่าปราสาททรายของฉันจะแข็งแรงไหมนะ ถ้าเจอหมาป่า อืม เจ้าปูก็คิด แต่เจ้าปูก็บอกว่า อืม ไม่สนล่ะ ฉันจะสร้างบ้านจากดินทราย เพราะว่าบ้านจากดินทรายสร้างแล้วสวยมากเลย อ้าว นะคะ ต่อไป ต่อไป
ต้องมดแดง
อ้าว มาชิอ้าว มาแล้ว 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 อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นบ้านของคุณมดแดง บ้านของคุณมดแดงบอกว่า ฉันทำบ้านจากดิน อ่า บ้านของฉันชื่อปราสาทดิน โอ้โห
ไม่อยู่ตรงไหนตรงนี้กระโดด
ทำมาจากกองดินใหญ่ๆเลย สวยงามมาก แต่เจ้ามดแดงบอกว่า อืม แต่ฉันไม่มั่นใจว่าบ้านของฉันจะแข็งแรงหรือเปล่านะ ถ้าโดนหมาป่ามาเป่า บ้านของฉันจะ
ไปตรง
ต้านหมาป่าได้หรือเปล่าฉันยังไม่แน่ใจ
ไปต่อไป พัง
อ้าว นี่คือบ้านของคุณมดแดงชื่อว่าปราสาทดิน ต่อไป มาดูบ้านของคุณหอยกันดีกว่า บ้านของคุณหอยทำมาจากก้อนหิน บ้านของคุณหอยทำมาจากก้อนหิน
ก้อนหิน
คุณหอยสร้างบ้านอย่างยากลำบากแล้ว
ก้อนหินก้อนหินแข็งแรง
อ่า จนบ้านของคุณหอยคุณหอยตั้งชื่อว่าปราสาทหิน อ่า อันนี้คือบ้านของสัตว์ทั้งสามตัวนะคะ อ่า มาดูตัวนี้
มันไม่ต้องหมาป่า
อ่าอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าปูกำลัง
อยู่ไหม
นอนเล่นอยู่ที่บ้านปราสาททราย อันนี้คือปราสาททรายของเจ้าปูน้อย
ไก่อยู่ไหม
นะคะ อยู่ๆก็มีเจ้าหมาป่า เดินมาเดินมา มาเคาะประตูบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก คุณปู เจ้าอยู่บ้านไหม เปิดประตูให้ฉันเข้าไปในบ้านหน่อยสิ เจ้าปูได้ยินเสียง โอ้ย เสียงหมาป่า
ร้องไห้
กลัวมากเลย
คุณ
คุณ ปูน้อยก็เลยบอกว่า ฉันไม่เปิดบ้านให้เธอหรอกนะ เพราะเธอจะเข้ามากินเนื้อฉัน คุณปูก็เลยไม่เปิดประตูให้หมาป่าเพราะว่ากลัวหมาป่าเข้ามา กินเนื้อตัวเองนะคุณหมาป่าก็เลยบอกว่า ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเป่าบ้านของเธอให้พังเลย แล้วคุณหมาป่าก็เลยเป่าบ้านคฤหาสน์บ้านปราสาททรายของเจ้าปูจนพัง คุณหมาป่าฟังก่อนน้องฟิวถอยหลังไปก่อนไม่งั้นคุณหมาป่าไม่เป่านะถอยหลังไป เออคุณหมาป่า บอกว่าฉันจะเป่าแล้วนะนับหนึ่งสองสามเอาเป่าพร้อมกันฟูอ้าวปราสาททรายของฉันพังแล้ว คุณปูก็เลยปราสาททรายของฉันพังแล้ว ฉันกลัวหมาป่าจับกินเนื้อ ฉันหนีไปบ้านของเจ้ามดแดงดีกว่า เออหนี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  ไหนล่ะ มาแล้ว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 ก๊อกคุณมดแดงก๊อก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 เจ้ามดแดงเจ้ามดแดงเปิดประตูให้ฉันหน่อย ฉันโดนหมาป่าเป่าบ้านของฉันพังแล้ว คุณมดแดงก็เปิดประตู เอ้าเข้ามาสิ เข้ามาสิ เอ้ามาอยู่บ้านของฉันบ้านของฉันทำมาจากดิน ปลอดภัยมากเลย รับรองว่าหมาป่ามาทำลายไม่ได้แน่นอน สักพัก หมาป่าก็ย่องมาย่องมา จุ๊บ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 มาที่บ้านของคุณมดแดงอ๋อนี่นะเหรอบ้านของคุณมดแดง ฉันจะเป่าให้ราบคาบเลยนะคุณหมาป่าก็เคาะประตู เคาะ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 มีใครอยู่บ้านไหมคะมดแดงก็เลยบอกว่า เสียงของหมาป่ามาแล้วโอ้หมาป่าบอกว่า เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เจ้ามดแดง ฉันจะจับพวกเธอกินเนื้อ เพราะฉันหิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินเนื้อสัตว์ลงท้องเลย มดแดงก็กลัวนะคะ มดแดงก็กลัว น้องฟิวถอยหลังไปก่อนนิดนึง ไม่งั้นไม่ถอยหลังไปอีกค่ะ ไม่งั้นเพื่อนไม่เห็น โอเค นะคะ เจ้าหมาป่าก็เลยบอกว่า ถ้าไม่เปิด ฉันจะนับหนึ่งถึงสามแล้วจะเป่าให้บ้าน ดินของเธอพังยับเลย อ้าว ฉันนับ เอานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม วูบ้านของเจ้ามดแดงพังไปหมดเลย เจ้ามดแดงตกใจ บอกว่าบอกเจ้าปูน้อยว่า เราต้องรีบหนีไปที่บ้านของคุณหอย บ้านของ คุณหอยไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า วิ่ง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 ก๊อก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 คุณหอย พวกเราขอมาอยู่ที่บ้านหน่อย อุ้ย โอ้ย อ่าโอเค มาแล้วมาแล้ว คุณหอยก็เปิดประตูให้ เปิดประตู เอ๊ะ เอ้า เป็นอะไร หนี หนีมาบ้านฉันทำไมมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณหอยถาม เจ้าปูน้อยก็เลยบอกว่า เจ้าหมาป่า มันมาเป่าบ้าน บ้านทรายของฉันพัง แล้วก็มาเป่าบ้านของ บ้านของดินของคุณมดแดงพังด้วย ฉันเลยจะมาขออยู่บ้านของเธอ เพราะบ้านของเธอทำจากก้อนหิน อ่ะ คุณมดแดงก็เปิดประตูให้เข้ามา ชึบ อ่า เข้าบ้านแล้วนะ ชึบ โอเค น้องฟิวถอยหลังออกไปคุณหา ถอยหลังไปก่อนค่ะ โอเค ถอยหลังไปก่อนค่ะ โอเค อ้าว พอทั้งสามตัวมีหอย มีเจ้าปูน้อยแล้วก็มีเจ้ามดแดง มาอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณ คุณหอย บ้านของคุณหอยทำจาก ก้อนหิน แข็งแรงมากนะคะ ก้อนหินแข็งแรงมาก คุณหมาป่า ฮะก็ย่องมาอีกแล้ว ต๊อก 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 นี่น่ะเหรอ บ้านของเจ้าหอย ข้าจะจับเจ้าหอยกิน <laughs> บ้านปราสาทหิน ฉันก็จะไม่เว้น ฉันจะเป่าให้พังราบคาบไปหมดเลย คุณหมาป่าพูด คุณหมาป่าก็เคาะประตู ก๊อก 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 มีใครอยู่ไหม เปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ อ้าว คุณหอยก็เลยบอกว่า เจ้าหมาป่ามาแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวนะมดแดงกับเจ้าปูไม่ต้องกลัวนะ เพราะบ้านของฉันแข็งแรง ทำมาจากก้อนหิน
เกิดความวัดแก่
อ่า เจ้าหมาป่าได้ยิน เจ้าหอยพูด เจ้าหมาป่าก็เลยบอกว่า เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เปิดฉันจะเป่าบ้านก้อนหินของเธอให้พังราบคาบไปหมดเลย อ้าว ว่าแล้ว เจ้าหมาป่าก็นับหนึ่งถึงสามจะเป่าแล้ว เอานับพร้อมเจ้าหมาป่านะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม วู้ หมาป่าเป่ายังไง บ้านของคุณหอยก็ไม่พัง โอ้ย ทำไมบ้านของคุณหอย แข็งแรงจังเลย ฉันจะเป่าใหม่อีกหนึ่งรอบนะ เผื่อมันจะพัง เอาเป่าพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม วู้ โอ้ย เหนื่อยแล้ว เป่ายังไงบ้านของคุณหอยแครงก็ไม่พัง อืม ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันจะปีนขึ้นไปบนหลังคาของคุณบ้านของคุณหอยแล้วก็ จะกระโดดลงตรงหลังคาแล้วก็จะได้ไปจับเจ้ามดแดงเจ้าปูแล้วก็เจ้าหอยกิน โอเคเจ้าหมาป่าก็เริ่มปีนบ้านปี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 นขึ้นมาฮะเจอแล้วฉันจะกระโดดลงจากหลังคาน้องฟิวถอยออกไปค่ะ
อะไร
ถอยหลังออกไป
อะไร
ถ้าไม่ฟังออกไปเลย อืมฟังไหมคะ ฟังโอเคเจ้าหมาป่าบอกว่าฉันน่ะอยู่บนหลังคาแล้วฉันจะกระโดดลงแล้วนะอ้าวนับหนึ่งสองสามกระโดดลงหลังคา จุ๊บ กระโดดลงมาแล้วเจอทั้งสามเจอสัตว์ทั้งสามตัวสัตว์ทั้งสามตัวก็เลยต้มน้ำเดือดร้อนๆแล้วก็เอามันมา สาดใส่เจ้าหมาป่าเจ้าหมาป่าก็ร้องอ้า ฉันโดนน้ำร้อนลวกฉันโดนน้ำร้อนลวกเจ้าหมาป่าก็เป็นลมแล้วก็ตายไปในที่สุดเออตายไปแล้วโดนน้ำร้อนลวกนะคะสัตว์ทั้งสามเจ้ามดแดงเจ้าหอยแล้วก็เจ้าปูร้องเย้ หมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้วพวกเราจะไม่ได้เป็นอาหารของเจ้าหมาป่าอีกต่อไป ว่าแต่ บ้านของคุณหอย
มาปา
แข็งแรงมากเลยบ้านของพวกเราพังหมดแล้วหลังจากนี้พวกเราจะทำบ้านให้แข็งแรงแข็งแรงเหมือนบ้านของคุณหอยเหมือนบ้านของคุณหอยที่ทำมาจากก้อนหินแล้วกันนะ เจ้าหอยก็เลยบอกว่า โอเค ฉันจะเป็นกำลังใจและจะและจะไปช่วยพวกเธอสร้างบ้านนะ รอบนี้ต้องสร้างบ้านที่เป็นก้อนหินแข็งแรงแข็งแรงเหมือนเรานะคุณหอยพูดเจ้ามดแดงกับเจ้าปูก็เลยบอกว่าโอเค ฉันจะทำบ้านให้แข็งแรงที่สุดเหมือนบ้านของคุณหอยเลย
ใจ
อ่านิทานเรื่องนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรบมือให้นิทานหน่อยเร็วว้าวสนุกไหมคะ โอเคอ้าว สนุกไหมลูก
อร่อย
สนุกมากสุดท้ายหมาป่าเป็นยังไงคะ
มาป่า
หมาป่าโดนอะไร
มาป่าร้อนร้อนร้อน
โดนน้ำร้อนลวกเพราะว่าปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของคุณ หอยแล้วก็ตกลงมาใช่ไหมคะตกลงมาแล้วก็สัตว์ทั้งสามตัวก็เอาน้ำร้อนมาสาดใส่เจ้าหมาป่าเจ้าหมาป่าก็เลยเป็นลมแล้วก็ตายไปเลยหมาป่าเป็นคนดีไหมลูก เป็นคนไม่ดีเพราะหมาป่าจะมากินอะไรคะ
กินปาก
จะมากินจะมากินเจ้าปูเจ้าหอยแล้วก็เจ้ามดแดงใช่ไหมลูกโอเคอ้าว นะคะเดี๋ยวคุณครูแกะมาให้ค่ะ
เจ้าปู เจ้าเอ๋ย
อ่าจุ๊บอ่า โอ๊ยไหนคุณครูขอตั้งก่อนอ้าว บ้านของเด็กๆ น้องฟิวเอาไปกินน้ำ น้องให้น้องฟิวคนเดียวนะ อ่าเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเตอร์รอก่อน อ่ารีบไปรีบมาอ่ะเด็กๆ เด็กๆ บ้าน บ้านของ บ้าน บ้านปราสาททรายเป็นบ้านของใครลูก อะไรอยู่ในทราย
บ้านของกู
บ้านของอะไรคะ
หลง
ของปูน้อย บ้านของปูน้อยทำมาจากอะไร
เรามาจากก้อนหิน
บ้านของปูน้อยทำมาจากอะไร
ปูกา
ทำมาจากอะไรคะ
แล้วจากเหมือนกัน
นี่ทำมาจากทราย อันนี้เป็นปราสาททราย โอเคไหม เออ ต่อไป ต่อไป นี่ทำมาจากทราย ต่อไป บ้านของใครต่อไป ของใครคะ
ของมดแดง
ของคุณมดแดง บ้านของคุณมดแดง บ้านของคุณมดแดงบอกว่าทำมาจากอะไรนะ
มันจากหิน
ทำมาจากก้อนดิน อ่า ทำมาจากก้อนดิน โอเค แล้วสุดท้าย บ้านของคุณอะไร
หอย
บ้านของคุณหอย บ้านของคุณหอยทำมาจากอะไรคะ
ก้อนหิน
ก้อนหิน ว้าว ทำมาจากก้อนหิน อะไรที่แข็งแรงที่สุดลูก บ้านของใครแข็งแรงที่สุดโดนหมา
บ้านของอ๋อย
บ้านของคุณหอย เพราะว่า เพราะว่าก้อนหินแข็งไหมคะ แข็งแรงไหม แข็งแรงมากแต่ว่าดินทรายเอามาทำเป็นบ้านแข็งแรงไหมคะ
กู นะ
ไม่แข็งแรง บ้านของคุณหอยก็แข็งแรงไหม บ้านของคุณมดแดงแข็งแรงไหม ไม่แข็งแรงเลยนะคะ ดังนั้นบ้านที่แข็งแรงที่สุดก็คือบ้านของคุณหอยที่ทำมาจาก
ไม่แข็งแรง
ก้อนหิน โอเคนะคะ อ่ะ เด็กๆจ๋า
ค่ะ
อ่ะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
ตรงแล้ว
อ่ะ เด็กๆจ๋า ดิน อันนี้เรียกว่าดิน
ปูหนู
เอาไปกินน้ำ
น้ำ
อ่ะ เด็กๆดิน มีอะไรอยู่ในดิน สัตว์อะไรอยู่ในดินลูก สัตว์อะไรอยู่ในดินคะ
มดแดง
มดแดง มีอะไรอีกที่อยู่ในดิน มีอะไรอีกตัวอะไรที่เราไปเจอที่อยู่ในดิน ไส้อะไร
ไส้แดง
ไส้เดือน ใช่ไหม ไหนใครเห็นไส้เดือน
หมู
ไหนใครเห็นไส้เดือน
หมู
โอเค ไส้เดือนอยู่ในดิน มดแดงก็อยู่ใน ในดินเหมือนกัน เห็นไหม เออ มดแดงก็ใช้ดินมามาสร้างเป็นบ้านเหมือนกันนะคะลูก โอเคไหม เป็นปราสาทดินเห็นไหมเนี่ย นี่ โอเค ชิป อ่า เด็กๆจ๋า คุณครูจะติดนิทานเอาไว้ เด็กๆสามารถเอาไปอ่านได้นะคะ อ่ะ ปรบมือให้นิทานบ้านของสัตว์หน่อยเร็ว สนุกไหมลูก
อันเธอ
สนุกมาก อ่ะ โอเค อ่ะ นิทานจบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอานิทานมาวางไว้ตรงนี้ และเด็กๆก็คนไหนอยากอ่านนิทานก็มา เล่านิทานได้นะคะ โอเคไหม อยากหิวน้ำใช่ไหมอ้าว เดี๋ยวคุณครูจะให้ไปดื่มน้ำโอเคอ้าวเชิญไปดื่มน้ำได้ค่ะ
ไม่ หนูไม่อยากดื่มน้ำ
โอเคอ้าวนิทานจบแล้ว
เออป๊าป๊าปี้ป๊าปี้บอลเจ บอลเจ
หนูหนูหนูหิวน้ำค่ะ
นี่มีเจ้าหมาป่าด้วยหมาป่ามาพังบ้านก็ป้านไม่พัง
เอ้
จุ๊บ
ยไปไปแล้วจะเอาจากไว้พี่หลงมาก
หนูหนูหิวน้ำค่ะ
มาก
อ่ะป้า
คุณคุณอยู่น้ำค่ะ
หนูหนูหิวน้ำค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูดูกี่โมงแล้ว
จะมองแล้ว
อ่ะน่าจะทำงานไม่ทันแล้ว
ไม่อ่านดีกว่า เอ้
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ไปเล่นของเล่นได้นะคะ
ย นี่